ใครอยากรวยฟังทางนี้ วอร์เรน บัฟเฟตต์พูดว่าถ้าคุณยังหาเงินไม่ได้ขณะนอนหลับ คุณก็ทำงานไปจนตาย วิธีการหาเงินขณะนอนหลับคือการเอาเงินไปลงทุนในหุ้นที่ได้ผลตอบแทนสูง ในหุ้นที่มีกำไรสม่ำเสมอและเติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยการมองหาบริษัทที่เข้าใจง่ายและดูงบการเงินย้อนหลังไปอย่างน้อย 10 ปี และเป็นธุรกิจที่สามารถคาดการณ์อนาคตได้ ถ้าตัวที่คาดการณ์อนาคตไม่ได้ วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็จะไม่ลงทุน การลงทุนที่ดีต้องเริ่มจากลงทุนที่ตัวเองก่อน เป็นการลงทุนที่ดีที่สุด โดยการหาความรู้ เพราะว่าความรู้สามารถนำมาสร้างเงินได้ ถ้าไม่มีความรู้ ต่อให้มีเงิน 100 ล้านก็หมดไปกับการลงทุนได้ วอร์เรน บัฟเฟตต์พูดว่าเราจงกลัวเมื่อคนอื่นโลภ และเราจงโลภเมื่อคนอื่นกลัว ซึ่งเป็นการลงทุนที่ตรงกันข้ามกับราคาหุ้นในตลาด ถ้าคิดว่าความรู้อันนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์นะครับ